สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรายงานผลการดำเนินงานจากอกนะครับ ในหัวข้อของพลศาสตร์การพองตัวของเม็ดแมงลัก สไลด์นี้จะเป็นโจทย์จากฝั่งอกที่เรามาทำเป็น block diagram นะครับ Input ก็คือความเข้มข้นของของเหลวที่พื้นผิวภายนอกของเม็ดแมงลัก Process นะครับ 1. เตรียมของเหลวในการทดลอง 3 ชนิด 2. เติมเม็ดแมงลักลงในกระบอกตวงจำนวน 3 กระบอกตวง 3. รินของเหลวที่เตรียมไว้ในแต่ละระดับความเข้มข้นลงในกระบอกตวง 4. ทำการบันทึกผลการเปลี่ยนแปลงปริมาตรของเม็ดแมงลักทุกๆ 1 นาที ในช่วง 10 นาทีแรก และทุกๆ 5 นาทีในช่วงถัดไปจนถึงระดับความสูงคงที่ครับ ในส่วนของ Output ระดับความสูงของเม็ดแมงลักในกระบอกตวงครับ สไลด์นี้จะเป็น block diagram ของทางฝั่งวิศวะครับ Input ของเราจะเป็นตำแหน่งของแพลตฟอร์มครับ ตัว controller ของเราใช้ตัวบอร์ด Arduino Plant ของเราจะเป็นมอเตอร์ครับ ส่วนของ HH ของเราก็จะมีเซ็นเซอร์ RGB เซ็นเซอร์แสง แล้วก็ Limit Switch ครับผม ส่วนของ Output ของเราก็จะเป็นตำแหน่งของแพลตฟอร์มครับ ในส่วนของ Reference Input ของเราก็จะเป็นตำแหน่งของแพลตฟอร์มขอไข่ Control Method ที่นำมาใช้ก็คือ On Off Control ครับ Output ของระบบก็จะเป็นตำแหน่งของแพลตฟอร์ม เซนเซอร์ที่นำมาใช้ก็จะมีสเปคดังนี้นะครับ RGB Color Sensor TCS 23 TCS 3200 ครับนำมาใช้วัดความสูงของเม็ดแมงลักในหลอดทดลอง โดยใช้ความต่างระหว่างสีของเม็ดแมงลักกับน้ำ ต่อไปก็จะเป็น Count Motor Speed Sensor เป็น F33 นำมาใช้อ่านค่าตำแหน่งของแพลตฟอร์ม โดยใช้แผ่นสลิตวัดองศาที่มอเตอร์หมุนไปครับ 3 Micro Switch จะเป็นรุ่น SWKW4-3Z-3D 5 แอมป์ 250 โวลต์ AC ครับ ใช้ป้องกันแพลตฟอร์มชนกับพื้นของอุปกรณ์ครับผม ปัญหาที่พบ 1. แรงดันของ Power Supply ไม่เพียงพอ 2. ความละเอียดของเซ็นเซอร์แสงไม่เพียงพอ 3. ความเสถียรของเซ็นเซอร์ RGB ไม่เพียงพอ 4. โค้ดของ Arduino ไม่สามารถทำให้เป็นไปตามความต้องการได้ครับ แผนการดำเนินงานต่อไปเพื่อให้ได้ชิ้นงานสำเร็จ ก็คือทำให้ระบบทุกอย่างรันเป็นอัตโนมัติครับผม
แล้วก็เอา ทำจาก ถึงเรื่องที่กูจะบอกไงนะรางยาว ตรงนั้นเนี่ย อันนี้เสียที่อะไรวะเออรางที่อะไรวะ รางยาวหนึ่งสอง ครับครับผม หก เจ็ดแปดหก ได้ครับ มีรางนี้เป็นรางยาวรางเดียว
จะเป็นยังไงนะ
ต่อมันกันเลยต่อมา จะวนลูป
แค่ยัง เป็นคนเดียวที่รู้นะตอนนี้
แต่แค่ตรงนี้ยาวไป เพราะว่ามันแบบ